สวัสดีครับ พบกับผมนเรศจันทาพัฒนาครับ วันนี้มาพบกับพอดแคสต์ของผมนะครับ ในเรื่องสนุกๆไปรับฟังกันได้เลย ครับผม สวัสดีครับ ในพอดแคสต์นี้ครับผมให้ตั้งชื่อว่าทำอะไรดีในยุคโควิด สิบเก้า ทำอะไรดีในยุคโควิด สิบเก้า ในที่นี้ก็คือเราจะทำอะไรหาช่องทางรายได้อะไรกันดีในยุคนี้ ผมว่าตอนนี้โควิด สิบเก้า มันไม่ได้มีแค่เอฟเฟกต์เรื่องของสุขภาพแล้วที่เราต้องหันมาดูแลกันเพิ่มขึ้น มันส่งผลให้เราต้องมาตระหนักและวิเคราะห์ถึงถ้าตอนนี้เรากำลังมีอาชีพอยู่เราต้องมีอาชีพที่สอง ถ้าเรามีช่องทางรายได้ทางเดียว ถ้าเรายังโชคดีที่ยังไม่เป็นภาวะผู้ว่างงาน เราต้องมีช่องทางรายได้ที่สองครับถ้าวันนี้ย่ำแย่ซวยไปเลยอะถึงขนาดที่ว่าเรากลายเป็นผู้ว่างงาน ไม่เป็นไรครับ ถึงแม้มันจะอยู่ในภาวะที่อาจจะอยู่ในถ้ำมืดๆ แต่ทุกถ้ำมืดๆ ถ้าเรามองหาช่องทางมันจะมีแสงสว่างเล็กๆ ให้เรารอดออกไป นี่ครับผมจะมาแนะนำอีกช่องทางนึงที่ผมว่ามันเหมาะเลยแหละกับช่วงนี้ เพราะว่าอะไร เพราะผมว่าการที่เรากำลังจะ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ย ผมว่าโดยเฉพาะในช่วงเนี้ย มันต้อง ไม่มีการลงทุนหรือลงทุนต้องน้อยที่สุด สอง เมื่อลงทุนน้อยสุดข้อดีที่ตามมาเลยคือความเสี่ยงมันก็จะต่ำลงไปกับการที่เราจะต้องเจ็บตัวเพิ่ม และสุดท้ายเลยครับข้อสำคัญธุรกิจที่เราจะต้องลงทุนมันต้องเป็นธุรกิจที่มันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์พฤติกรรมของคนณตอนนี้และอนาคต ธุรกิจที่ผมจะพูดถึงและผมจะแนะนำต่อจากนี้นี่คือธุรกิจหลักที่ผมทำมาตลอดครับ เป็นธุรกิจที่ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าในขณะที่ภาวะเศรษฐกิจ หรือภาวะโควิด สิบเก้า มันทำให้หลายๆธุรกิจโดนล็อกดาวน์ คือผมมีธุรกิจนี้เป็นธุรกิจหลักแต่ผมมีอาชีพมีธุรกิจเสริมอีกประมาณ สองสาม ธุรกิจสองธุรกิจเสริมผมโดนล็อกดาวน์หมดเลยครับหรือไม่โดนล็อกดาวน์มันก็ขายไม่ได้แต่เชื่อไหมครับธุรกิจหลักผมอันนี้มันพุ่งกระฉูดกราฟมันสวนขึ้นทุกอย่าง แน่นอนฮะวันนี้ธุรกิจที่ผมจะแนะนำ ก่อนที่ผมจะพูดชื่อ ผมอยากให้ทุกท่านฟังแบบเปิดใจ ท่านอาจจะเคยมีความคิดลบ ในก่อนหน้านี้หรืออาจจะไม่ชอบอคติกับธุรกิจนี้หรืออาจจะไม่ได้ไม่ชอบแล้วก็ไม่ได้อคติแต่ก็เฉยๆ ลองฟังดูครับผมว่าเนี่ยแหละ น่าจะเป็นแสงสว่างในอุโมงค์มืดมิดของเราในตอนนี้ธุรกิจที่ผมจะพูดถึงในวันนี้คือธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม ขายตรงหรือธุรกิจเครือข่ายครับ พอพูดถึงตรงนี้อย่าเพิ่ง ปิดพอดแคสต์ผมนะเพราะนี่คืออาชีพหลักผมจริงๆแล้วผมกล้าบอกเลยว่า เอ็ม แอล เอ็ม จริงๆแล้วเป็นธุรกิจที่จะทำให้คุณฝ่าวิกฤตในตอนนี้ได้อย่างแท้จริงเลยครับเพราะอะไรเพราะข้อหนึ่ง ข้อดีที่หนึ่งของ เอ็ม แอล เอ็ม ในตอนนี้คือมันปราศจากเป็นธุรกิจที่มันไม่ต้องลงทุนนะฮะ หลายคนบอกว่าแค่ข้อนี้คุณก็ผิดแล้วคุณโค้ชเอิร์ธ ฉันเคยผ่านมา เจ๊งไปไม่รู้เท่าไหร่ ถ้าคุณเคยเจอภาวะนี้ผมจะบอกว่ามันไม่ใช่ เอ็ม แอล เอ็ม ครับ เอ็ม แอล เอ็ม ธรรมชาติจริงๆ ธุรกิจเครือข่ายจริงๆ คือการใช้ดีแล้วบอกต่อ คีย์มันมีอยู่แค่นี้ครับ เพราะฉะนั้น วันนี้ขอให้คุณเข้าใจก่อนว่าธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม ที่ผมแนะนำคือธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม ที่ต้องใช้ดีแล้วบอกต่อแล้วเกิดรายได้ มันอาจจะต้องเลือกครับ เดี๋ยวในพอดแคสต์หน้าผมจะมาแนะนำ ข้อสองครับที่เหมาะเลยเพราะตอนนี้คนกำลังให้ความสนใจเรื่องอะไรที่สุดครับ สินค้าที่อยู่ในเทรนด์อันดับต้นๆเลยคือคือสินค้าสุขภาพครับ คนเริ่มหันมาดูแลสุขภาพกันเยอะขึ้น เพราะโควิด สิบเก้า สอนให้คนรู้ว่า สุขภาพมันสำคัญที่สุดนะ อะไรก็แล้วแต่ เพราะเวลามันมีโรคระบาดหรือมันมีเชื้อไวรัสมันไม่เลือกครับ มันสามารถโจมตีได้ทุกคน เพราะฉะนั้นการดูแลสุขภาพการป้องกันไว้มันคือสิ่งที่ดีที่สุด ข้อสามครับ ธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม ในปัจจุบันคือธุรกิจที่เกือบๆทุกบริษัททุกที่เลยครับเขาตอบโจทย์เรื่องของออนไลน์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณไม่ต้องสร้างหน้าเว็บ คุณไม่ต้องไปสร้างสินค้าขึ้นมาเพื่อที่จะเข้าไปแข่งขันกับใครในตลาดที่มันมหาศาลเลยในธุรกิจออนไลน์ แต่คุณใช้จุดเด่นของธุรกิจสินค้าของคุณ อี พี หน้าผมจะมาบอกวิเคล็ดลับในการเลือก เอ็ม แอล เอ็ม ครับผม อี พี นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
คลิปนี้จบลงแล้วครับ ถ้าคุณชอบ อย่าลืมแชร์พอดแคสต์อันนี้ หรือสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลเราที่ ไลน์ แอด มีนดา พิมพ์ตามนี้นะครับ เครื่องหมาย แอด ตามด้วย M E A N L A D A ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ เราพบกันใหม่ในพอดแคสต์หน้า สวัสดีครับ